สวัสดีค่ะน้าแดงค่ะ
สวัสดีครับน้าแดงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ มื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้าแดงเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นคลิปแรกค่ะ
ครับ
น้าแดงฝันมื้อใดนอ
อ่าห้องกะมาฮอดเฮียนเมื่อวานนี่แล้วก็ฝันอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
เอ่อคือเฝ้าคนป่วยสิบเอ็ดสิบสองมื้อสิบเอ็ดสิบสองมื้อนี่แหละเฝ้าคนป่วยผู้เดียวแล้วบัดทีนี้ย่างออกมาสูบยาแล้วก็ไอ้พระพุทธรูปก็อยู่หน้าโรงพยาบาลน่ะก็เลยยกมือไหว้เพิ่น
ฝันได้จักมื้อ ค่ะ
บอกว่าโอ้ให้ผมหายเร็วๆหน่อยเด้อผมจะได้มาบ้านผมเมื่อยแล้ว
ค่ะ
อ่าก็บอกเพิ่นว่าบัดย่างครับอันย่างเอามาสูบยาแล้วก็ย่างกลับไป
ค่ะ
บัดทีนี้ผมไปนอนฝัน นอนฝันอยู่อยู่โรงพยาบาล
จำได้บ่ฝันมื้อใด
ห่วยมื้อนี้มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็เหรอ
มื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์ประมาณวันศุกร์เด้อวันที่เท่าไหร่
ประมาณวันศุกร์ฝันวันศุกร์เนาะค่ะ
เออพอกลับมาคือนอนนี่คืนนึง
ค่ะ
มื้อนี้วันอาทิตย์ซ้ำฝันว่าตะขาบขึ้นมาสองขาเลยขึ้นสองตัวตะขาบสองตัวขึ้นมาข้างขาแต่บ่กัดเด้
ค่ะ
บ่กัดตะขาบมีแต่ตัวตัวพอพอมือนี่
อืม
บ่กัดเด้ขึ้นมาสองขาเนี่ยก็คือจังมันสิกัดเฮานี่แหละเฮาก็ย้านเนาะ
ค่ะ
อันกันเศร้าอันอันเศร้าได้ผ้ายันสีแดงๆไหมผ้ายันสีแดงคือยังอยู่บ้านเฮานี่แหละที่ยังมีผ้ายันอยู่เฮียนนี่
ค่ะ
เศร้าได้ผ้ายันปุ๊บก็เลยเอากบไว้เอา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 ผ้ายันกบไว้อยู่เอออยู่หันเลย
อืม
เออบ่บ่กัดบ่หยังเฮาเด้แต่แต่ตัวบักใหญ่แต่ขาแต่ขึ้นมาขาสองสองขาเฮาข้างๆนี่
ค่ะ ค่ะ
เออเฮาก็ย้านเนาะเฮานอนอยู่เนาะนอนนอนใต้เตียงคนป่วย
ค่ะ
เออนอนใต้เตียงคนป่วยแล้วบัดอันญาติมันกัดเจ้าของบัดนี้ด้วยกันจากว่าเศร้าผักเศร้าผายันจำได้ว่าผายันสีแดงๆผายันสมัยโบราณผายันแดงๆเนี่ยกบไว้เลยอย่ามันกัดเฮาอยู่ข้ามองเลย
ค่ะ
ครับ
อ่าอยู่ข้ามองบ่ว่าบ่บ่บ่ดิ้นบ่หยังบ่บ่บ่แลรอดหน้ารอดหลังเออก็เลยว่า
อืม
อันตอนตอนตอนที่ว่าไอ้นั่นนั่นนั่นคือว่ายกมือไหว้พระพุทธรูปที่ว่านั่นเพิ่นประดิษฐานไว้อยู่หน้าโรงพยาบาลน่ะ
ค่ะ
อ่าที่ว่าเพิ่นเฮ็ดงามๆไว้โรงพยาบาลเดชเนี่ยโรงพยาบาลเดชอุดม
ค่ะ
ยกมือไหว้เพิ่นย่างเข้าย่างออกในของยางมาสูบยาเออยางมาสูบยามาซื้อนมไปให้คนป่วยขึ้นเทิงแล้วก็อธิษฐานว่าสาธุให้ผมเศร้าไว้ๆนะเด้อผมอยากกลับบ้าน
ค่ะ อืม
เออไปนอนฝันนะบัดนี้ห่วยจะไทแต่ขาบสิมาขึ้นขายของขึ้นมันบ่บ่ได้ขึ้นมาต่อเท่าเด้มันขึ้นมันเลี้ยงเลี้ยงขนาบขาเขามาไหม
อืม
ตัวคนละฟางซ้ำสองตัว
ค่ะ
เออเอาอันเจ้าของจักได้ผายันจำได้ว่าผายันปกเลยเอาคุ้มไว้คุ้มไว้แล้วก็อยู่หันบัดนี่เอออยู่อยู่อยู่จ้องมองเลยเราก็บ่ดิ้นบ่หยังเฮาเฮาก็บ่มึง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 อย่ากัดกันเด้วะ
อืม ค่ะ
คิดว่าแนวใดเอานี่ก็ตีเลขว่าเป็น
ครับ
อืม เลขอายุล่ะคะ
หาหนึ่ง
อายุห้าสิบเอ็ดปี
ครับ
ครับ
ห้าสิบเอ็ดเต็มบ่คะ
หาหาหาเลย หาเลย หาสิบเอ็ดกลัวแล้วมันสิเขาหาสองแล้ว
ห้าสิบเอ็ดกับห้าสิบสอง
เออมันเลยเดือนเกิดเท่าแล้ว
อืม
เออมันจะมันจะเข้าหาสิบสองแล้วไปหนึ่งหนึ่งไปหาสองแล้ว
อืม ห้าสิบเอ็ดอย่างห้าสิบสอง
แม่นถูกต้อง
อายุห้าสิบเอ็ดอย่างห้าสิบสองเนาะค่ะ
เออเออ เออเออตะขาบสองตัวเนี่ยแต่ว่าก็เลยว่า เมื่อวาน ก็เลยว่าอุ้ยมันสองแปดหาบ่
อืม
คืออันในใจของนะ
ค่ะ
เออคือว่า
บัดนี้ถ้าให้เป็น
สองตัวเนี่ย
ถ้าให้ตีเป็นตัวเลข น้าแดงมักตัวใดบัดนี้
มาแปดหาวะ
มักแปดห้า
อืม มักแปดหากับสองแปดเนี่ยนี่แหละนี่แต่สามตัวเนี่ยมันอยู่กัน
ถ้า แปดห้ากับสองแปด
แม่น
บ้านถ้าสามตัวล่ะ
สามตัวที่คิดว่าบ่บ่บ่คิดน้ำแล้ววันนี้
บ่คิดแม่นบ่
เออบ่คิดน้ำ
เอาสองตัวเนาะถ้าว่าซั่นถ้าบ่มักสามตัว
เออ เออมักสองมักแปดหาวะ
มักแปดห้า
เออ
กับสองแปด
เออ
เนาะค่ะ
ครับ
กับเลขอายุของน้าแดงเนาะ
หาหาหนึ่งอย่างหาสอง
ค่ะเพราะว่าน้าแดงตะขาบไต่ตูเพิ่
ครับ
มันบ่มันไต
นเนาะค่ะ
ตะขาบไต่ขา
ขางเด้บ่บ่บ่ขึ้นมาไตตัวเด้ไ
อยู่
ค่ะ
ตขึ้นมาขางขาเฮาเฮานอนอยู่สิเฮานอนตรงเนาะ
นำขา ครับ
อืม
เฮานอนตรงเฮานอนหลับเฮานี่ ขึ้นมาขางขาเฮาเนี่ย บ่ได้ตอดเฮาเด้สิตอดก็บ่ตอดขึ้นมาไล่ไล่ไล่ขึ้นมา
อืม เลี่ยงกันขึ้นมาเลย
เลี้ยงกันขึ้นมาเลยคนละขาง ห้วย
อืม
ผายันปกเอาแล้ว
อืม
อืมเอาผ้ายันคลุมไว้
เออ ผายันผาแดงๆหน่อยผาแดงๆไอ้ไอ้สมัยโบราณไหม
ครับ
ค่ะ
มาผาผาผายันของพ่อปู่แม่ย่าเฮานี่
ครับ
ค่ะ
ปกเลยพอปกปุ๊บอยู่ว่านี่
อืม ค่ะ
ก็เลยว่าห้วย อันอันนั่นละนั่นละจำได้ซ้ำนั่น
อืมกะหูเมื่อ
เออ จำได้ซ้ำนั่น
ค่ะ ตัวเลขก็ได้มาแล้วเนาะค่ะแปดห้าเนาะค่ะ
เออ มักมักแปดหาก็สองแปดว่ะ
กับสองแปดน้าแดงไหมาค่ะ
เออ
เป็นเลขสองตัว
เออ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 ลอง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 พิจารณาเบิ่งหาเพิ่นหาเพิ่นหาเพิ่นขึ้นมักน้ำ
ค่ะ แล้วก็
เออ
เลขอายุของน้าแดงเนาะ
หาหนึ่งอย่างหาสอง
ค่ะหาหนึ่งอย่างหาสองค่ะ
ครับครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้าแดงค่ะ
อ่า
ที่เพิ่นฝันเพิ่นไปนอนโรงพยาบาลเนาะค่ะ
ครับครับครับนอนโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลสิบสองคืน
แล้วเพิ่น
อืมครับ
นอนโรงพยาบาลสิบสองคืนไปเยี่ยม
สองโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลน้ำยืนกับโรงพยาบาลเด็ก
ค่ะ เพิ่นไปเฝ้า
เฝ้าคนป่วย
เฝ้าคนป่วยเนาะค่ะ
เฝ้าแม่เจ้าของ
ค่ะ เพิ่นไปเฝ้าคนป่วย
เออบัดที่นี่
ก็ขอให้ฝันนี่ มีโชคมีลาภเนาะ
ครับ
น้าแดง
อยากให้ได้ทุกคน
ค่ะ
คนป่วยที่นอนอยู่โรงบาลก็ขอให้
ส่วงให้เศร้าเนาะค่ะ
ให้ส่วงให้เซาหาย
ครับ
ให้ส่วงให้
ดีเป็น
นี่กำลัง
เศร้าค่ะ
ปกติครับ
สิเนี่ยกำลังจบจากนี่ไปกำลังสิไปหาเพิ่น
อืม ครับ
ค่ะ
ก็เนี่ย
จากนี้ก็สิไปหาคนป่วยต่อเนาะครับเนาะครับ
แม่นต้องไปหาคนป่วยต่อ
ครับ ก็ขอให้หายจาก
ค่ะ
อ่า
ป่วยไวๆ
ครับ
ค่ะ
แข็งแรง
ผม
ครับผม
ขอบคุณ
ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะหายจากอาการป่วยให้ส่วงให้เศร้าให้ได้ออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้าน
ให้อยู่ดีมีแรงเนาะครับเนาะครับ ครับ
อย่ากลับบ้านอย่ากลับบ้านแล้ว
เนาะค่ะ ค่ะ ให้กลับบ้านให้ไ
เออ
ครับ
ด้กลับมาอยู่บ้านให้ส่วงให้เศร้า
แล้วก็ขอให้พวกเจ้าเนี่ยขอให้พวกเจ้าที่เบิ่งคลิปนี้ไว้นะ
ค่ะ
บางเที บ่ฮู้ข่อยก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิแนวใด
ค่ะ
ครับ
มันสิไปแต่ว่าข่อยอยากให้ไปทางดี
ครับ
ค่ะ
เออ
ให้มีโชคเนาะให้ถูก
เพราะว่ากับ ครับ
แม่นแม่น
เนาะค่ะ
โชคมีลาภ
ข่อยอยากให้ไปนี่ข่อยบอกบ่เป็น
ครับ
ค่ะ ให้มีโชคให้ถือให้ดังได้รางวัลเนาะค่ะ
ครับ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 
ได้รางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนค่ะ
ครับโอ้ยสาธุ
ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้าแดงเนาะค่ะผู้ป่วยก็ให้ช่วงให้เศร้า
ครับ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  ครับ
ขอบคุณน้าแดงหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณน้าแดงค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับครับสาธุเด้อโชคดี
ขอบคุณน้าแดงครับขอบคุณครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้าแดงค่ะน้าแดงนี่เพิ่นก็ฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเห็นตะขาบสองโตวเพิ่นว่า ไตเหี้ยงคาง โตเพิ่นขึ้นมาเนาะค่ะ ทั้งสองโตเลยเหี้ยงกันขึ้นมาแล้วเพิ่นก็เอาผ้ายันสีแดง คุ้มตะขาบไว้ตะขาบก็อยู่จังสันเลย เพิ่นว่าบ่กัดเพิ่นบ่ไปไสเนาะค่ะ ค่ะ น้าแดงเพิ่นก็ได้โตเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เป็นเลขสองโตค่ะ เลขสองโตตัวนั้นก็คือแปดห้าแปดห้าเนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันสองแปดสองแปดเป็นเลขตีจากฝันคือกัน แต่เพิ่นบอกว่าเลขแปดห้ากับสองแปดนี่เพิ่นมักแห้งเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ ห้าหนึ่งย่างห้าสองนี่เป็นอายุของน้าแดงเนาะค่ะอ่ะน้าแดงนี่อายุห้าสิบเอ็ดปีย่างห้าสิบสองปีเนาะค่ะห้าสิบเอ็ดเต็มแล้วเพิ่นว่าห้าสิบสองย่างเข้ามาค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้าแดงค่ะ ที่เพิ่นฝัน และเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้าแดงเบิดสุขูสุคนเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ อย่าลืมกราบนำเด้อค่ะท่านผู้ชมกราบนำค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ